นะ ยายสมปองก็หัวใจบวกๆนะครับ โอ้ยสิไหวบ่คือง่วงนอนแท้บัดนี้ บอกแหน่ผู้ใดกินอิหยังจั่งสิหายง่วงนอนนี่นะ อืออีกเก้านาทีคือบ่โดนแท้เอาชั่วโมงครึ่งพอละ อืมบ่ไหวเนาะ บ่ไหวไลฟ์ยามมื้อคืนนี่ง่วงแรงอีหลี เออยามกลางวันไคแหน่ กลางวันเพราะว่างานหลายกลางวันงานหลายเนาะ ดึกแล้วเด้อบ่พากันนอนกาลงว่านะครับพี่ดวงว่าจอดจอดจอดนะครับ นั่นน่ะหมู่น้อยว่าที่รักหมูน้อยยังไม่เลิกงานเลยบ่าวเส็งโอ้ยเนาะๆอ่าเอาคุณแล้วครับเดี๋ยวจะถามอีกเก้านาที เก้านาทีก็จะลงนี่ล่ะอืม บ่ไหวง่วงนอนนะง่วงนอนแรง เฮาเฮาอดอดนอนมาโดนแล้วนี่ เอ่อนิดหนึ่งก็ถือว่าอยากหลับอยากหลับในพุ่นเดะง่วงนอนแรงนี่อืม อ่าจักหน่อยเพิ่นก็เลิกงานหมู่น้อยจักหน่อยแป๊บหนึ่งเนาะ อันนี้ก็สี่ทุ่มยี่สิบนาทีเนี่ยเออยังบ่ดึกอยู่ดอกประมาณนี้กำลังดีกำลังดี นะกำลังดีนะครับ อ่าแมว แมวยิ้มก็เอาติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์นะครับพี่ อ่าหนุ่มเมืองโซนคนอีสาน วี สาม ก็ยกหัวใจบักใหญ่มาฝาก กะลงก็ว่า นั่งเว้าจนหลับในติเพิ่นว่า โอ้เกือบเกือบแล้วเนาะเกือบจะหลับในพู้นแหละ อืมถ้าขับรถนี่โอ้ยง่วงนอนนี่บ่ไหวเนาะขับรถนี่ง่วงนอนบ่ไหว เพราะว่าการขับรถนี่มีแต่เสี้ยววินาทีหนึ่งก็ ไปทางใหม่เลยเดะขับรถนี่มันไวเนาะ อืม แวบหนึ่งถือว่าตื้มนี่แหละโอ้ย ส่วงขึ้นมาทันทีเลย <laughs> อืมแต่มื้อไปหลวงพระบางเนาะก็เสียวแรง เห็นรถใหญ่รถยาวรถแดงๆของคนจีนนั่นรถอ่ายี่สิบแปดล้อเนาะรุ่นนั้นเนาะ ยี่สิบแปดล้อ อ่าไปคว่ำเนาะไปคว่ำบนทางโค้ง ใครในบ่ตันทางโดยสารน้อย อืมไม่ไปทางโค้ง พี่น้องเอ้ยอยากเบิ่ง รถนี่กลิ้งฮอดอั่น ไร่นาตากล้าเราพู้นเดะ อืม รถขึ้นเขาแรงรถขึ้นเขาแรงเนาะ สู้ไปด้วยกัน อย่าบ่นเด้อบ่าวเสงโดยๆเดี๋ยวพี่แจ็คก็เอาโดยๆเลย <laughs> ผมไปเบิ่งคลิปอั่นคลิปพี่แจ็คนี่ อ่าเฮ็ดเกี่ยวกับการเกษตรนะถือว่าได้ได้ดีมากนะครับนะอ่าไปเบิ่งการนั่นติดตาอันน่ะอ่าม่อนเนาะหมากม่อนนะครับเออหมากม่อนโอ้แซ่บแฮงเนาะในกำๆนี่แซ่บๆนะครับอิจฉาอิจฉาอยากกิน อยากชิมเบิ่งพี่แจ็คเฮ็ดได้ทุกอย่างเนาะเอากระถางดอกไม้อีหยังนะไปไว้ข้างบนสูงๆก็งามนะครับงามเพราะว่าแสงแดดต้องการส่องแล้วก็สิโปร่งงามไวนะครับอืมมีความรู้มีความรู้คลิปของพี่แจ็คบางได้นี่ทุกคลิปมีความมีความรู้มีความสำคัญหมดเนาะอืมบ่ว่าแต่ปลูกดอกไม้สวยปลูกผลไม้ปลูกดอกไม้ประดับก็ได้ทุกอย่างนะครับเอ่อประสบการณ์ล้นเหลือนะครับอืมบ่าวเสงกาลงได้ได้ลูกสะใภ้อยู่หลวงพระบางเอ้าคันว่าซั่นแม่นบ่อ๋ออยู่หลวงพระบางว่าติเอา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 มาคุยนำเด้อมื้อหน้าเด้ออยากคุยนำนะครับอ่าแมวยิ้มก็ยกมือข้างซ้ายยิ้วยิ้มกาลงว่าสะออนหมากฝรั่งพี่แจ็คแม่นเออหมากฝรั่งพี่แจ็คนี่อ่าจักพันธุ์หยังก็อิหยังเนาะมีหลากหลายอ่าเห็นพี่แจ็คจับมาผ่าเนาะผ่าแล้วบิเอ่อข้างหนึ่งจับโชว์อยู่นี่โอ้ยน่าจะแม่นกิมจิด้วยนั่นเนาะพี่แจ็คเนาะอ่าบ่ฮู้ว่ากิโลเท่าใดนะครับน่าน่าน่าจะหวานกรอบๆไปเบิ่งทรงนั่นอืมน่าทานน่าทานมากๆเลยนะครับน่าแสดงว่าพี่กะหลงเคยไปหลังบ้านเพิ่นเดะนี่ก็แซ่บเนาะหมากฝรั่งบ่มีอั่นบ่มีในเออเพิ่นว่ากิมจิกิมจิอันนั้นอืมบ้านผมก็มีมีน้อยแล้วเพราะว่ามันส่วนมากก็เป็นอ่าพันธุ์ธรรมดาพันธุ์พื้นเมืองเราเนาะพันธุ์พื้นเมืองเราก็มีในหลายเออกินก็บ่ค่อยแซ่บปานใดดอกแต่ว่าบ่สู้พันธุ์ของกิมจิ